ก้าวไปตามหัวใจ ตามจังหวะของเสียงเพลง ดนตรีพร้อมบรรเลง
ความประทับใจครั้งใหม่กำลังจะกลับมาอีกครั้ง
กาย
ขอเชิญผู้รักสุขภาพมาร่วมงานเดินวิ่งโต้ลมหนาวที่ลำนารายณ์ครั้งที่สามณเทศบาลตำบลลำนารายณ์ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดยชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพลำนารายณ์ระยะเดินวิ่ง สาม กิโลเมตร ค่าสมัคร สี่ร้อย บาท ฟันรัน ห้า กิโลเมตร ค่าสมัคร สี่ร้อย บาท มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร ค่าสมัคร ห้าร้อย บาท วี ไอ พี การกุศลวิ่งได้ทุกระยะ ค่าสมัคร หนึ่งพันห้าร้อย บาท วี ไอ พี รับทันที พระชัยบุรี พระสังกัจจาย และเสื้อทันที รายได้มอบศูนย์แพทย์ชุมชน เทศบาลตำบลลำนารายณ์ สมัครได้แล้ววันนี้ที่เพจเดินวิ่งโต้ลมหนาวที่ลำนารายณ์ เทศบาลตำบลลำนารายณ์ โทร ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง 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 สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก แปด ห้า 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 เจ็ด ร้านไม้มิวสิกลำนารายณ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง เข้าเส้นชัยรับพระสังกัจจายทุกคนติดอันดับรับพระชัยบุรีทหารเอกพระนเรศวรมหาราชเจ้าเมืองชัยบาดาลสูง สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งเข้าพิธีปลุกเสกทุกองค์แฟนซีก็มีรางวัล อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สิบห้า ธันวาคม ชวนกันมาสมัครเดินวิ่งโต้ลมหนาวที่ลำนารายณ์ครั้งที่สามโต้ลมหนาวที่ลำนารายณ์ครั้งที่สามเพื่อสุขภาพกันนะครับทุกคน
ใจสู่จุดหมายที่เราตั้งใจ เพื่อสุขภาพของเราเอง